สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี บ่าวเดียร์ครับสวัสดี เอฟ ซี มาดามหน่อยนะครับผม อันมื้อนี้บ่าวเดียร์กำลังสิเฮ็ดกับข้าวนะครับอันนี้เป็นบริเวณในครัว นะครับนี่นะฮะ อ่ะ วันนี้จะนำเสนอเมนูอะไร นะครับเดี๋ยวเรามา ทำกันเลยนะ อันนี้ก็สิเป็น ปีกไก่นะครับปีกไก่ที่บ่าวเดียสับไว้แล้วนะ นะครับก็จะมีพริกแกงพริกแกงเผ็ด นะครับแล้วก็ นี่ที่บ่าวเดียจะทำก็คือผัดผัดเผ็ดนะครับเป็นคล้ายๆผัดผัดพริกแกงนี่แหละ นะครับแต่ว่าทำง่ายๆนะอ่า วัสดุอุปกรณ์อาจจะยังไม่ครบมากบ่าวเดียวจะใช้เป็น ผักกะเพรา นะครับเป็นใบกะเพราในการใส่นะ อ่าเพิ่มความหอมละกันเนาะ อ่าทำง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะ เดี๋ยวก็ ปิดแก๊สก่อน อ่า โอเคเดี๋ยวรอ สักครู่ ก็ภายในครัวก็ยังไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่านี่ก็ยังไม่ได้ยาแนวนะครับต้องยาแนวนะ ยาแนว นะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ ก็ อาจจะไม่อร่อย <laughs> มาทำกินเองนะครับอาจจะไม่อร่อยเท่าที่ควรก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเบาไฟก่อน ใช้ไฟต่ำนะครับ เหยาะน้ำมันนิดหน่อย อ่ะเหยาะน้ำมันไปนิดหน่อยครับแล้วก็ น้ำมันนิดหน่อยแล้วก็พริกแกงเอาถือไปวางไว้ไหนเมื่อกี้ อ๋ออยู่นี่เอง นะครับ ทุกอย่างเนี่ยบ่าวเดียกะเอาเลยนะครับไม่ได้ตวง นะพริกแกงประมาณนี้แต่ว่าไก่มีแค่ นิดเดียวเองประมาณ ห้าหก ปีกนะครับเพราะฉะนั้นบ่าวเดียก็จะใช้ประมาณเนี่ยฮะ ประมาณอ่า ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ น่าจะประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวก็จะผัดนะครับผัดพริกแกงให้ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ให้มันหอมนะครับให้ความหอม จากพริกแกงเนี่ย กลิ่นโชยมานะครับผัดให้หอมเลยนะ พอพริกแกงเริ่ม เริ่มหอมแล้วนะครับ ก็จะเร่งไฟขึ้นนิดหน่อย ใส่ไก่ลงไปเลยฮะ นี่ฮะ สังเกตไหมครับว่าเนื้อไก่มันจะ คลุกเคล้ากับ ตัวพริกแกงนะครับ เราจะผัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ผัดไปเรื่อยๆก่อน อย่าเพิ่งเติมน้ำนะครับ อันนี้เป็นสูตรบ่าวเดียเองนะ หลายท่านอาจ อาจจะมองแล้วก็แบบ เอาทำไมไม่ใส่โน่นทำไมไม่ใส่นี่ <laughs> นะครับ บ่าวเดียไม่ได้ทำตามสูตรใครนะฮะ ลองทำดูนะครับ เพราะว่าบ่าวเดียเคยทำแล้วมันอร่อย ก็เลยทำแบบนี้ตลอดเลย อ่า พอมันเริ่มแห้งนะครับ พอมันเริ่มแห้งก็ค่อยเติมน้ำทีละนิดนะครับ อ่า หยอดน้ำไว้นะครับ หยอดน้ำไว้ทีละนิดนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้ ก็ คั่วไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า ตัวไก่เนี่ยจะสุกนะครับ ถ้าใครมีพริกนะครับ พริก พริกแดงนะครับ ก็ สามารถซอยเป็นเฉียงๆนะฮะ เพื่อทำให้เป็นสีสันสวยงามก็ได้ บะลุงคงคิง อ่า สิ่งที่บ่าวเดียจะใส่ต่อไปนะครับ อ่ารสดีก่อนแล้วกัน นะครับ รสดี ประมาณเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนี้ รสดี น้ำตาลสักนิด เราจะเติมน้ำลงไป เรื่อยๆนะครับ ไม่ให้ไม่ให้มัน เขาเรียกว่าอะไรไม่ให้มันข้นจนติดกระทะอะไรประมาณนี้นะ อีกอย่างหนึ่งนะครับตระกูลผักต่างๆเนี่ยบ่าวเดียชอบชอบน้ำเยอะนะฮะ อ่าแล้วก็ผงชูรสนิดนึงนะครับใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ประมาณนี้ ผงชูรสเสร็จแล้วก็ ซอสปรุงรสนะครับ สักนิดหนึ่งแล้วก็น้ำปลา รสชาติน่าจะโอเคแล้วนะครับประมาณนี้ ที่ที่เหลือก็แค่รอไก่สุก โอเคเดี๋ยวรอไก่สุกสักแป๊บ นะครับ โอเคครับหลังจาก ไก่สุกนะครับหลังจากที่ว่าไก่สุกแล้วนะครับก็จะเหลือน้ำประมาณนี้ นะฮะ รสชาติก็ปรุงตามใจชอบเลยนะครับบ่าวเดียเมื่อกี้ก็ ปรุงเพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับอ่ะ แล้วก็ใส่กะเพราครับนี่เป็นแบบ เรียกว่าเพิ่มความหอม อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ นะ อืม อือหือเค็ม <laughs> ไม่ใช่อร่อยอร่อย โอเคครับ นี่ฮะแล้วก็ ใส่จานนะครับพร้อมเสิร์ฟได้เลย ก็จะเป็น เมนูนี้มีชื่อว่า คั่วไก่พริกแกง นี่ นี่ทาดา น่ากินไหมครับนี่ ข้าวสวยร้อนๆนะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับ กับบ่าวเดียร์เข้าครัวสวัสดีครับ